ทุกคนดูคลิปวิดีโอเครื่องปั่นละเอียดอันนี้ครับ เพียงแค่ใส่ผักใส่หมูแล้วกดปั่นแป๊บเดียวก็ละเอียดเลย มันน่าสนใจมากครับทุกคน เดี๋ยวผมไปสั่งมาลองให้ทุกคนดูครับ ว่าเครื่องปั่นอันนี้ใช้งานได้จริงเหมือนในคลิปโฆษณาเขาไหม ได้ของมาแล้วนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะมีเครื่องปั่น มีฝา ใบมีด ที่มาพร้อมกับปลอกรัด และหม้อสแตนเลส เดี๋ยวมาลองใช้งานกันเลยครับ ว่าเครื่องปั่นนี้ใช้งานได้เหมือนในคลิปโฆษณาเขาไหม เดี๋ยวมาลองปั่นแครอทกันดูเลยครับ ว่าจะปั่นละเอียดได้ดีแค่ไหน โอ้โห ผลลัพธ์ที่ออกมาเยี่ยมจริงๆครับ สามารถปั่นแครอทให้ละเอียดได้จริงๆ ไม่ถึงสองนาทีเลย ถ้ามาลองวัตถุดิบที่เหนียวขึ้นอย่างเนื้อหมู เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ว้าว เจ้าเครื่องนี้สามารถปั่นเนื้อได้เหมือนหมูสับเลย เมื่อเราปั่นไปสักพักหนึ่งเครื่องก็เริ่มร้อนขึ้น แถมยังมีควันออกมาอีกด้วย เหมือนเครื่องไหม้เลยนะครับทุกคน ถ้าหากจะซื้อสินค้าต้องมาดู Marsure Review ก่อนนะครับ หลังจากชมคลิปเสร็จแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ไปให้เพื่อนพี่น้องทุกคนดูนะครับ ก่อนสั่งซื้อ